ธรรมะทุกข้อทุกหมวดหมู่รวมธรรมะทั้งสี่ข้อในคารวสธรรมด้วย ล้วนมาจากการตรัสรู้ธรรมโดยการทำใจให้หยุดนิ่งเป็นสมาธิของพระพุทธเจ้าทั้งสิ้น ใจที่หยุดนิ่ง ทำให้เกิดปัญญา หมายเอาภาวนามยปัญญานะ ตามพุทธพจน์นี้ อนวัตถิตะจิตตัสสะสัทธัมมังอวิชานโต ปริปละวปสาทสะ ปัญญานะปริปูรติ ปัญญาย่อมไม่บริบูรณ์แก่ผู้มีจิตไม่มั่นคง ไม่รู้พระสัทธรรม มีความเลื่อมใสไม่จริงจัง ปัญญาจะเกิดไม่เต็มที่เมื่อมีจิตหรือมีใจไม่มั่นคงคือใจไม่หยุดนิ่งใจวอกแวกซัดสาย ถ้าจิตหรือใจหยุดนิ่งมั่นคงปัญญาย่อมเกิดเต็มที่ แสงแดดมีพลังงานความร้อน ถ้ารวมพลังงานความร้อนมาไว้จุดเดียว โดยใช้แว่นรวมแสง ความร้อนนั้นสามารถจุดไม้ขีดไฟได้
เปรียบประดุจเราใช้เลนส์รวมแสงแดด จนสามารถจุดไฟได้ฉะนั้น
ในการรวมแสง แว่นรวมแสงและไม้ขีดต้อง นิ่ง ไม้ขีดจึงจะติดไฟ ถ้าไม่นิ่ง ความร้อนเกิดเหมือนกัน แต่ไม่เกิดสูงสุด ถ้าแว่นรวมแสงและไม้ขีดนิ่ง การรวมแสงจะเกิดสูงสุด สามารถจุด ไฟต้องอยู่ที่จุดโฟกัสของแว่นรวมแสง ใกล้ไปก็ไม่ติด ไกลไปก็ไม่ติด มีอยู่จุดเดียวที่เกิดการรวมแสงสูงสุด นั่นคือจุด ในการรวมใจให้หยุดนิ่งเป็นสมาธิเพื่อให้เกิดปัญญา ความรู้คู่ความสุขนั้น ก็เช่นเดียวกันกับการรวมแสง ใจต้องนิ่งและต้องนิ่งที่จุดโฟกัสของใจด้วย จุดโฟกัสของใจอยู่ตรงไหน ถ้าพิจารณาและสังเกตธรรมชาติรอบตัว จะพบว่า สิ่งสำคัญสุดสิ่งที่สำคัญสุดจะอยู่ตรงกลางเสมอ เช่น เกสรดอกไม้อยู่กลางดอก ไข่แดงอยู่กลางฟองไข่ หน่อต้นหอมอ่อนอยู่กลางหัวหอม นิวเคลียสอยู่กลางเซลล์ ดวงอาทิตย์สำคัญสุด อยู่ศูนย์กลางของสุริยะจักรวาล มนุษย์ประกอบด้วยสองส่วนคือกายกับ ใจ อะไรสำคัญที่สุด ใจสำคัญที่สุด ดังนั้นใจควรจะอยู่ตรง กลาง กลางร่างกาย ตรงกลางท้องบริเวณที่เรารู้สึกเสียวแวบ เสียวแปรบ ขณะนั่งรถที่วิ่งเร็วๆลงสะพานหรือลงเนิน หรือ หากท่านใดเคยเล่นเครื่องเล่นในสวนสนุก เช่น รถไฟเหาะชิงช้าเหวี่ยงหรือเรือไวกิ้ง ก็จะทราบได้ดีว่า ใจอยู่ตรงไหน ในการทำสมาธิ เราจึงต้องนำใจมาหยุดนิ่งที่ศูนย์กลางกาย ที่กลางท้องของเราซึ่งเปรียบเหมือนจุดโฟกัสของแว่นรวมแสง แต่นี่คือที่รวมใจ หรือจุดโฟกัสของใจ หลวงปู่วัดปากน้ำภาษีเจริญพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรสรุปคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหมดให้ง่าย และสั้น เหลือเพียงจำได้ใช่ไหม เหลือเพียง หยุดเป็นตัวสำเร็จหยุดเป็นตัวสำเร็จเท่านั้น คำสอนของหลวงปู่วัดปากน้ำ ให้หยุดใจไว้ที่ตั้งของใจหรือศูนย์กลางกาย เหนือสะดือขึ้นมา2 นิ้วมือ2 นิ้วมือนะไม่ใช่2 นิ้วฟุต2 นิ้วมือเรียงชิดกัน เมื่อใจหยุดนิ่งเป็นสมาธิ จะเข้าถึงพระธรรมเป็นลำดับลำดับไปตั้งแต่เบื้องต้นจนถึง พระนิพพาน และนี่คือวิธีการรวมกลับเข้าไปหาพระธรรมอันมีหนึ่งเดียว ไม่ว่าจะรวมจากทานศีลภาวนาหรือรวมจากศีลสมาธิปัญญาหรือรวมจากธรรมะข้อใดหมวดใดใน 84,000 พระธรรมขันธ์ ที่พระพุทธเจ้าทรงแยกหรือจำแนกไว้ นั่นหมายรวมถึง ฆราวาสธรรมด้วย ฆราวาสธรรม ถ้าปฏิบัติจนถึงระดับสูงสุดแล้ว สามารถนำไปสู่มรรคผลนิพพานได้ เช่นเดียวกับธรรมะทุกข้อ ทุกหมวดหมู่ เพราะเมื่อรวมย้อนกลับไป ย่อมถึงธรรมะที่ พระพุทธเจ้าตรัสรู้ ก่อนแยกออกมาให้เราได้ศึกษาเรียนรู้กัน เมื่อมีศรัทธา เชื่อในธรรมของพระพุทธเจ้าเป็นพื้นฐาน ลงมือฝึกตน มีธรรมะ ปฏิบัติอย่างมีสัจจะ อย่างจริงจัง ต่อคุณธรรมความดี มีทิฏฐิ ความเพียร ปฏิบัติด้วยขันติความอดทน และจาคะ โดยเฉพาะสละอารมณ์ที่ไม่พึงประสงค์ออกไป ทำกายให้สบาย ทำใจให้สบาย ทำได้ในทุกกิจกรรมทุกเวลาทุกนาทีทุกสถานที่ ทั้งนั่งนอนยืนเดิน รักษาให้ต่อเนื่องกันทุกอิริยาบถ แล้วใจจะหยุดนิ่งเป็นสมาธิที่ศูนย์กลางกาย การเข้าถึงคฤหัสถธรรมภายในตนอยู่ในวิสัยที่ทุกคนทำได้ จะได้รับความสุข ทั้งในโลกนี้ในปัจจุบันนี้ และโลกแล้วไม่เศร้าโศก หรือไม่ไปสู่ทุคติ ตามที่พระพุทธเจ้าตรัสตอบคำถามของอาฬวกยักษ์ข้อสุดท้าย ขอทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญความสำเร็จ ทั้งทางโลกและทางธรรมยิ่งยิ่งขึ้นไป ตราบเข้าสู่พระนิพพานทุกท่านเทอญ ขอเจริญพร